ກາບสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับช่องบ่าวจิมมี่บ้านนาคือเก่า มื้อนี้มาเฮ็ดฮั้วเนาะ อยู่นา เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศฮอบๆเลย ไถอย่างเดียว ไถเป็นร่อง แล้วค่อยเอามันมาปลูก แต่นี่จนฮอดพุ้น เป็นร่องเป็นร่องเลย เห็นบ่ หลักการไถก็คือต้องไถเป็นร่องเลยพี่น้อง ปลูกมันนี่ ต้องไถเป็นร่อง มันจึงจะได้ ทางหลังนี่ก็เป็นนาของคนอื่นเนาะ เขากะดุด นี่แหละบรรยากาศพ่อพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา บ่ได้เฮ็ดคลิปลงกะต้องขออภัยหลายเนาะ ช่วงนี้ติดเรียน นี่ คนใดที่บ่ลืมกันกะเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกลับแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศขุดมันมื้อนี้ มาเฮ็ดฮั้วเนาะ ก็เลยเฮ็ดหลัก แดดมื้อนี้ เอาไม้มามิว ไม้มาเลย โตขาวๆนี่ เออ น่าจะได้ มาใส่ แดดหลายพี่น้องมื้อนี้ อากาศ